หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เก็บคนละ 500 นะครับ เข้ามาถ่ายภาพนะครับเนี่ย
โอ้ย เพิ่นถ่ายเป็นบ่เก็บจัก
เอ้า <laughs> เพิ่นถ่ายบ่งาม แต่เพิ่นบ่เก็บ <laughs> อีหยังล้างอีหยังล่ะนี่ สิตำอีหยังนี่ พริกน้ำปลาบ่ พรุ่งนี้นะครับนี่ โอ้ย สงสารปลาทูเหลือเกินนะครับ มีแต่ตัวเล็กๆ นะครับ ถูกแม่ชีมาปิ้งแล้วนะครับนี่
โตไม่ทันนะ
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ล้างผัก
ล้างผักนะครับนี่ มีคณะช่างเฮ็ดงานอยู่เนาะ ว่าจะไปถ่ายคณะช่างนะครับ แต่เผอิญเดินผ่านแม่ชีมานะครับ ก็เลยได้ถ่ายภาพก่อนนะครับนี่ อีหยัง นี่นะครับ ส้มตำมีเทคนิคนะครับ เทคนิคก็คือครกใหญ่ๆ ใส่ใจเยอะๆ นะครับนี่ นะครับ ใส่พริกตามอายุของผู้ตำนะครับ
สาวสุดแม่บัวค่ะ 80 ขึ้น
กำลังล้างมะม่วงนะครับนี่ ไม่รู้มะม่วงพันธุ์อะไรนะครับนี่ รู้แต่ว่าอร่อยอย่างเดียวนะครับ ผู้ใดเด้อนะครับ มีมะม่วงนะครับ มาถวายไว้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่กรุณาคัดลูกที่มันสุกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่แม่ครัวนะครับ เจ้าของร้านนะครับ เดินเซหน้าเซหลังมานี้นะครับนี่ สิไปไสล่ะนี่ เอ้ย ข้างนอกเตรียม เจ้าเฮ็ดหยังนี่ แม่ชีเทียมมื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้าวผัดอเมริกันนะครับนี่ โอ้ย เว้าบ่ไปแล้ววันนี้ ก็ผัดอเมริกันนะครับ แต่ว่าทำที่ว่า โอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ เอา เว้าเองหัวเองได้อบัดนี้ ข้าวผัดอเมริกันนะครับนี่ มันอเมริกันมองได้ นะครับ ถวายคณะช่างนะครับ ภัตตาหารเบาๆ เบิดไข่ไปจักหน่วยแล้วนี่
30 จ้ะค่ะ
อันนี้อย่าบอกเลยว่าต้มจืดอีกนี่ อันนี้ต้มจืดนะครับ จะเปลี่ยนชื่อให้เป็นแม่ชีต้มจืดแล้วนะครับนี่ เพิ่งรู้นะครับ พอถ่ายไปถ่ายมาเพิ่งรู้ เก่งในต้มจืดนะครับ โอ้ย ขอย้ายไปฝั่งอื่นก่อนนะครับ เจอบทข้าวผัดอเมริกันเราไปไม่ได้เลยนะครับ กับผมอาตมาภาพ ขออนุญาตมาถ่ายภาพเหมือนเดิมนะครับ หลังจากอยู่ด้านหน้ามานานก็มาอยู่ด้านหลังนะครับนี่ บ่ไปเก็บผักหอมอีกบ่นี่ นึ่งเบิดแล้ว
ยังหลาย
ยังหลาย โอ้ย แซ่บเด้อผักหอมเด้อ
มื้อนี้เฮ็ดอันนี้ซอยเพิ่นก่อน
เฮ็ดอันนี้ <laughs> อิหยังล่ะนี่ กระเทียม
จ้า เพิ่นได้ใส่กระเทียมเฮ็ดปลาราดพริก
ปลาราดพริกนะครับ ก็เลยงดไปเก็บผักหอมก่อนนะครับ ให้แม่ชีบัวนะครับ แม่ชีสาวไปเก็บก่อนคนเดียวนะครับนี่ โอ้ย นี่นะครับนี่ อันนี้แม่นอีหยังเฮ้ยนี่เฮ้ย กระชายนะครับนี่ ตัดให้ละเอียดเลยนะครับนี่ เพื่อจะปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ แม่ชีบุญมาธุระหายนะครับ พูดอะไรก็ไม่ได้ยินนะครับนี่
หูหนวกปิดหู
อย่ามาเลี้ยงมันมาตอมบ่
แม่นเขา
โอ้ย เฮ้อ อ๋อ แหนกนะครับนี่ ข้าวต้มนะครับนี่ ข้าวต้มมัดนะครับนี่ ใส่กล้วยตามอายุนะครับ ตามอายุของคนทำนะครับนี่ <laughs> เอา แม่ชีบัวอยู่นี่บ่ บ้านไปเก็บผักหมได้ยังนี่ โอ้ย
เว้าเพิ่นก็ได้ยินเนาะ
จะสิไปเก็บได้จังได๋นะผักหมเนาะ ผู้เฒ่าปานนี้เนาะ
เก็บก็เก็บมาให้เพิ่นมื้อละคุ
โอ้ย เก็บได้มื้อละคุ ป๊าด บ่เซหน้าเซหลังบ่ไป
โอ้ย มันก็ใกล้ๆ นึงเนาะ
บ่ <laughs> อย่าดูถูกกำลังของแม่ชีนะครับนี่
ย่างเก็บ
เด้อนะครับ กล้วยนี่ก็รอให้เท่ากับอายุแม่ชีก่อนนะครับ ค่อยเอามาทำเป็นข้าวต้มมัดนะครับนี่ <laughs> โอ้ยตาย เว้าบ่ไปแล้วว่า <laughs> ข้าแต่หัววันนี้ เดี๋ยวไปเจอข้าวผัดอเมริกันข้างในก็ขำมาแล้วนะครับ นี่มาเจอกล้วยตามอายุของแม่ชีนะครับนี่ นี่บ่เฮ็ดแล้วแล้วนี่
โดย
เหมือนพอร้อยแล้วบ่หือ 100 กว่าแล้วเนาะ
ได้บ่พระอาจารย์
นี่นะครับ กล้วยนะครับนี่ ที่ท้วงว่าถ้าเท่ากับอายุแม่ชีมันก็ขนาดนี้ โอ้ย
พระอาจารย์ก็บ่มาถาม
อิหยัง ผู้ใดมาถามหา
เอ้ย พระอาจารย์เขาก็บ่มาเนาะ
เออ คือตะลงเฟซแล้วว่าหั่นนะครับ บ่ นะครับ ก่อนที่จะไปอย่างอื่นก็มาถ่ายภาพเก็บตังค์กับแม่ชีก่อนนะครับ นี่เก็บคนละ 500 นะครับนี่ 500 บุญนะครับนี่ เด้อ ใครมาทำครัวขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาว หายจากโรคจากภัย อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ <laughs> อยู่กะสิอยู่โรงครัวเฮานี่ตั๊ว <laughs> แม่ชีบัวเจ้าสิอยู่ได้อยู่บ่ 200 ปี ปีนี้หลายปานใดปีนี้
บ่จักเลย
บ่จักเลย กับแม่เอียดนี่ไผเป็นเอื้อยเป็นน้องกัน
จักเพิ่นก็ว่าเพิ่น
เพิ่นก็ว่าเพิ่นแหละติ นะครับ ข่าก็ว่าข่า ขิงก็ว่าขิงนะครับ <laughs> เพิ่นไปไสบ่ได้แล้ว แม่เอียดเพิ่นยอมแล้วซุมื้อนี้นะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ แต่ว่าจังคูนนี่ต้องให้แข็งไว้ก่อนนะครับ <laughs> เซากินแล้วติ นั่น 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 ขออนุญาตเดินไปถ่ายภาพที่โรงคัดแยกขยะนะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ ครูบาอาจารย์พระจอมขยันนะครับ ทั้งพระทั้งโยมนะครับ ช่วยงานกันนะครับ ไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรนะครับ ทำงานด้วยหัวใจ วันนี้เปลี่ยนไปนะครับเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะนะครับเนี่ย โอ้ เอ๊ะ มันไม่เหมือนเดิมเลยกับเมื่อวานนี้นะครับนี่ นี่นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ หัวหน้าใหญ่นะครับ แผนกโรงคัดแยกขยะนะครับนี่ มื้อนี้เฮ็ดหยังครับ มื้อนี้ครับ
หลายสิ่งหลายประการ
หลายสิ่งหลายประการ ก่ออิฐ
มุงหลังคา
เอ้า
ก่ออิฐแน่
พุ้นบ่มุงหลังคาผมบ่ โอ้ โน่นนะครับนี่ มุงหลังคา ก่ออิฐ ว่าแม่นแล้วเหรอเด้ ผมลืมมาเนี่ย
หลวงปู่มาบัญชางานเอง
โอ้ พระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับ ว่าบัญชาการเองนะครับนี่
บัญชาการเฮ็ดเองพร้อม
<laughs> นี่ก็เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับนี่ ขัดพื้นนะครับ พระอาจารย์ท่านนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ช่างใหญ่นะครับ หลังจากไปรับเหมารวยมาแล้วนะครับ ก็เลยมาบวชนะครับนี่ <laughs> พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับ พระอาจารย์วิเศษนะครับ โอ้ย จะมาคือคักแหม แต่กี้ได้เห็นงานแบบนี้อยู่บ่ แต่ข้าวแต่เย็นนี่ ก็คือฮักไอ้เด้อ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ทีมงานพระก่อสร้างนะครับ ทำด้วยหัวจิตหัวใจนะครับ งานของวัดบ้านเก่าบ่อนี่เกือบ 100% นะครับ เป็นฝีมือของคณะช่างทั้งนั้นนะครับนี่ หลวงพี่แขกนะครับนี่ นะครับ ส่งวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงส่งเข้าประกวด <laughs> โอ้ย ไปถ่ายเพิ่นใกล้ให้แท้ <laughs> พระปิยสนนะครับ ทีมงานของกระผมอาตมาภาพเองนะครับนี่ <laughs> นะครับ รับผิดชอบคนละช่องกันนะครับ ช่องถาวรเจติยมหาวิหารกับช่องธรรมะวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> เอาก็แม่นแล้ว <laughs> นะครับนี่ รับผิดชอบคนละช่องกันนะครับ <laughs> สัมภาษณ์แบบเอ็กซ์คลูซีฟนะครับนี่ <laughs> โอ้ย ว่าเป็นผมถ่ายใกล้แล้ว ปิยสนยังถ่ายใกล้กูอีกเนาะ <laughs> นี่มาสัมภาษณ์อาจารย์มหาอภิชาตินี่นะครับ หลังจากเลิกลากับภรรยานะครับ <laughs> ก็มาบวชนะครับนี่ อันนี้เป็นความเท็จนะครับ <laughs> เคยไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯอยู่บ่ครับ สมัยตะกี้
ครับ เฮ็ดไฟครับ
เฮ็ดไฟ เอามาเกี่ยวหยังกับฉาบปูนบานก่อปูน บ่เกี่ยวเลยนะครับ นะครับ มาเรียนรู้เอาตรงนี้นะครับนี่ สงสัยอยู่ใกล้กับพระอาจารย์วิเศษนะครับ ก็เลยได้ความวิเศษตามนะครับนี่ เด้อ นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อจะพิเศษนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ จับเกียงจับอะไรเป็นทุกอย่างนะครับ เชื่อมเหล็กอะไรได้หมดนะครับ จำเป็นมานี่ได้หมดนะครับนี่ ก่อขึ้นจักก้อนครับ ห้าก้อนมันสิเพียงประมาณนี้เนาะ ระดับนี้เนาะ <coughs> นะครับ ด้านเดียวบ่บานนี้ ด้านเดียว เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โรงคัดแยกขยะของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์จิตอาสานี่นะครับ ไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรนะครับ ทำถวายนะครับ ไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ อาศัยมีฝีมือมาแต่สมัยเป็นฆราวาสนู่นนะครับ บางรูปก็มาฝึกฝนเอาตอนเป็นพระนี่นะครับ แต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ เด้อนะครับ อิหยังก็ โอปังโกนี่อยู่อำเภอใดก็เหรอ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ มาแต่ไกลแสนไกลนะครับ พระอาจารย์เบียร์ส่งเข้าประกวดนะครับ นี่ลูกศิษย์นะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เด้อนะครับ อุปัฏฐากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ช่วงนี้อุปัฏฐากเยอะเป็นพิเศษก็เลยปล่อยให้มาทำงานนะครับนี่ <laughs> ผมก็ย่างหนีจากรถแล้วนะครับ ทีมงานนะครับ พระปิยสนนะครับ ดูแลช่องถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ พระวาทิตนะครับ มีแต่คนแซวว่าทำ 5% นะครับ พูด 90% นะ ไม่จริงนะครับเนี่ย ขอแก้ข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้ย นะครับ คนจะรุ่งมาเบรกกันนะครับนี่ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นะครับ โยมนะครับ ผู้บำเพ็ญตนนะครับ หมู่บ้านกึ่งวิถีนะครับนี่กำลังทำนั่งร้านนะครับ ไปช่วยงานมุงสังกะสีด้านบนโน่นนะครับนี่ เมื่อก่อนโรงคัดแยกขยะมันแคบนะครับ ที่จริงครั้งแรกก็ไม่แคบนะ พระอาจารย์พระครูขยายนะครับ ขยายแล้วก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าพระมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆ นี่ไม่มากนะครับ 50 60 รูป 80 90 นะครับ ประมาณปี 2560 ขึ้นมานี้นะครับนี่ จำพรรษาด้วยกัน 100 กว่ารูป 100 กว่ารูป แม่ขาวแม่ชี 40 กว่าชีวิตนะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยขยะก็มากด้วยนะครับ ก็เลยขยายพื้นที่นะครับ <coughs> เห็นตัวเล็กๆ นี่พระอาจารย์อธิเทพนะครับนี่ ฝากฝีมือไว้ที่รอยเสานะครับ หม่องนี้สิเทออกมาอีกบ่ครับ ปรับพื้นที่นะครับนี่ นะครับ เจ้าหน้าที่โรงคัดแยกขยะนะครับ จิตอาสานะครับ เด้อ ที่อยู่ด้านบนนะครับ หลวงพ่อพระมหาวินัยนะครับเนี่ย อดีตผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ หลังจากรวยแล้วก็เลยนะครับ ทิ้งนะครับ งานแล้วก็มาบวชนะครับ เอาฝีมือมาด้วยนะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาอยากให้เสร็จไวๆ นะครับ ก็เลยรวมคณะช่างของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ยกเว้นแต่ช่างสีนะครับ พ่นพระพุทธรูปอยู่นู่นนะครับ รวมงานกันที่นี่นะครับนี่ ถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ โรงคัดแยกขยะของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ เด้อ ตั้งแต่เห็นมาก็มีปีนี้นะครับ ปีก่อนๆ โน้นเป็นขุดหลุมนะครับ เก็บขยะที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่มันเยอะนะครับ แป๊บเดียวก็เต็มหมดแล้วนะครับเนี่ย เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ นี่นะครับ พระมหาสิทธิโชคนะครับนี่ เด้อนะครับ ไปเก็บผลไม้ด้วยกันนะครับ ลงเยี่ยมโยมพ่อนะครับ กับผมอาตมาภาพก็นึกว่าพ่อใหญ่นะครับ เด้อนะครับนี่ ตื่นขึ้นมาถ่ายภาพไว้นะ ได้แต่ด้านหลังนะครับ บ่คิดว่าแม่นพ่อเพิ่นเด้นี่ คิดว่าพ่อใหญ่พุ้นเด้นี่ อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
64 ครับ
64
64 ครับ
โอ้ คนลุยงานหลายเนาะ
ครับผม
นะครับ กว่าจะเลี้ยงลูกโตนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระอาจารย์สมุทรไทยวิสารโทนะครับ พระอาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับ เมตตามาให้กำลังใจแก่แม่ขาวแม่ชีผู้ทำครัวนะครับนี่ เด้อนะครับนี่ นะครับ พระอาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับ เมตตามาให้กำลังใจแก่แม่ขาวแม่ชีที่ทำครัวนะครับนี่ ห่อข้าวต้มขนมนะครับนี่ โยมมาแต่ไสครับนี่ครับนี่ เฮ้อ เอาลูกสาวเจ้าบ่เยอะนี่ ลูกสาวเจ้าเจ้านี่คือสีบ่คือกันแท้เยอะนี่
เป็นจังไดเจ้าค่ะ
โอ้ย มันสีแตกต่างกันนะครับ คนยโสธรจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ลูกสวยนะครับ แม่น ให้ลูกมาจะหน้าตาดีทุกคนนะครับ คนยโสธรนะครับเนี่ย เข้ามาที่โรงครัวนะครับ เด้อ ข้าวผัดอเมริกันคงจะเสร็จแล้วนะครับนี่ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ ข้าวผัดอเมริกันนะครับ เหลือแต่ต้มจืดนะครับ ประจำตำแหน่งนะครับนี่ <coughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> นะครับ มีภัตตาหารเพลนะครับ ถวายแก่คณะช่างนะครับ แต่รอเวลาอีกสักครู่นะครับ เพิ่งจะ 10 โมงกว่าๆ นะครับ 10 โมง 32 นาทีนะครับ เหลือเวลาอีกนะครับ 30 นาทีนะครับ พอดีเพล